ในความคิดของคนนี้จะมีอยู่ด้วยกันหกประการในทางเรื่องศาสนาในโยมแต่ว่าโยมคิดอย่างนั้นไหม ข้อที่หนึ่งนี่เราที่เราให้ทานนี่เราคิดว่าถ้าเราตายไปแล้วนี่เราทำบุญไปเราจะได้รับผลบุญที่เราเคยทำนี่เรียกว่าเราทำบุญแต่เราคิดว่าถ้าเราตายเราไม่กินเราให้ลูกหลานกลับมาเราได้มาตัวเองนี่เป็นประการที่หนึ่งเป็นความคิดถ้าเรามีความคิดอย่างนี้แล้วให้ทานนี่ก็พอเราตายแล้วเราจะไปเกิดเป็นเทวดาจัดจะพุทธมหาดานี่ถ้าเพียงแต่มีความคิดเราให้อยู่ คิดว่าให้แล้วเราตายแต่เราได้รับผลที่เราทำนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนี่ว่าให้โดยคิดว่าการให้เป็นเรื่องดีการเสียสละการให้เป็นเรื่องดีเพียงแต่เราคิดว่าไม่ว่างว่าไปก็ไม่คุณได้แต่คิดว่าได้ให้ได้ใจในการได้ให้ความคิดแค่นี้ก็ทำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ประการที่สามนี้ให้โดยคิดว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยทำมาเหมือนที่บ้านวันนี้บางทีที่เราตักบาตรทุกวันนี้พ่อแม่เคยทักเคยทำหรือว่าเราไปวัดทุกวันพระพ่อแม่เคยพาไปหรือว่าทำบุญเดือนห้าเดือน10เราก็เคยทำตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เคยทำนี่เพียงแต่ความคิดอย่างนี้ก็ทำให้เราไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามาก โดยประการที่เราคิดว่า เราในยุคหน้ากินเองได้คนที่มาบวชเป็นพระมหานี่เขาไม่สามารถที่จะอุ้มหน้ากินเองได้เราไม่ได้กินเมื่อเรามาที่วัดแบบนี้ เราอดก็ไม่เพิ่งให้พระได้ชั้นดีหรือว่าเราคิดว่าพระนี่ที่ว่าเราให้ใส่บาตรที่บ้าน ต่างๆนี่พอเราถือว่า พระนี่หุ้งห้ากินเองไม่ได้เราหุ้งห้ากินเองได้เราคิดอย่างนี้เราจึงให้ นี่เพียงแต่ความคิดอย่างนี้นี่ทำให้เรานี่ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ประการที่ห้าเราคิดว่าเรานี่จะ ให้ทานโดยคิดว่าเรานี่จะเป็นผู้แจกทานให้เพื่อนหรือที่ใน ครั้งก่อนๆหรือที่เป็นผู้ให้ทานอย่างนู้นอย่างนี้มีแต่ได้แจกเพียงแต่เรามีความคิดอย่างนี้นี่ทำให้เรานี่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมาวัดปรานิมมิตรวดี อย่างคิดอย่างนี้ประการสุดท้ายให้ทานเพื่อเป็นเครื่องปรุงจิตให้มีความเลื่อมใสศรัทธาให้โดยไม่หวังผลได้ทั้งสิ้นให้ว่าเพียงยกระดับจิตของเรานี่เราให้แต่ทำว่าจิตใจของเราหลาความตระหนี่ที่เดียว หลาความตระหนี่ที่เดียวหลาความหึงหวงเพียงแต่เราให้อย่างนี้จิตของเรานี่ก็ไปเกิดเป็นพรหมโยมเพราะว่าเราไม่ได้ไปยึดติดในจันทวัต เพราะฉะนั้นการให้ทานแต่ละอย่างนิยมให้หมาก็จริงบางทีอานิสงส์ก็ไม่มากเหมือนกับความที่เราคิดจะให้ บางคนบอกให้โดยการหลบลู่คิดว่าให้การให้บางคนให้ปลอกโกรธให้ปลอกโกรธว่าสมมติว่าเพื่อนก็ได้เพื่อนในนั้นเราอิด บ้านมึงก็มีบ้านมึงก็มีมึงมาก้อกูเหลาก็มึงก็มีมาก้อกูเหลาให้ปลอกโกรธบอกเพื่อนก็โหก็ไม่ก็ไม่นี่ให้ปลอกโกรธ บางคนนี่ก็ให้ปลอลุงให้ปลอลุง เช่นว่าโม่ไปติดหนักโรงตาวงอาหารมาเนี่ยไปติดหนักโรงด่านคาราโอเกะนะเวลาลูกพ่อตามไปโรงเรียน40 5 20แต่ว่าถ้าพอไปติดหนักโรงก็แล้ว10 400นู่นตามานวันมันอย่างกี่บาทอันนี้เดี๋ยวให้ปลอดลงให้ปลอดลง บางคนก็ให้ปลอกกลัวให้ปลอกกลัวไอ้ในไรที่ว่า กลัวก็จะทำลายให้ปลอกกลัว บางคนก็ให้ปลอรักให้ปลอลงให้ปลอกกลัวให้ปลอ อุ้มไม้อุ้มไม้ บางครั้งนี่ก็ว่าปนันถ้าไม่ทำปนันนี่ไม่ได้นะก็ให้ทำเนี่ยล่ามสามบองห้ามส่วนเคย ก็ให้ทำนมจีน3 โลนะก็ให้ ได้แต่ว่าให้โดยความรู้สึกว่า โปรมให้ก็มีให้โปรกลัวให้โปรทุกข์ให้โปรรัก โมโหแล้วให้โมโหแล้วให้แต่ก็ให้โปรโกรธ โปรโกรธบางคนนี่เหมือนข้อนู้นข้อนี้นี่ ก็พูดเลย กูให้คนนู้นมากว่าไม่ต้องมาลักไม่ต้องมาขโมย ตอนนี้กาพระกำลังออกรับบิณฑบาต มาด้วยกัน57 57โยมนะอย่าลืมนะ57รูป <laughs> ไม่ใช่ว่าอ้วยเราพระนี่บอกว่าพระ57รูปมา ปีนี้ปีหน้านี่อาตมาไทยไว้ต้องยางรับรองไม่พิษกระตุ ปีหน้าเนี่ยอาตมาว่าพระนี่ ถ้าไม่มากกว่า57นี่ก็ต้องหน่อยว่า แม่นใช่ไหมโยม โยมก็มาแล้วถ้าปีหน้าเอาถ้าว่าพระนี่ถ้าจัดเหลาปีหน้านี่อาตมาว่านี่ ถ้าว่าไม่มากกว่า57นี่ขอเลยละหน่อยว่า ไม่มีพิษ ที่โยมตักบาตรเนี่ยก็มาหนังโยมนะมาหนังกรวดน้ำกรวดน้ำโยมทีนี้นี่นะโยมทำลงตัวหมดเลยนะอาตมามองว่าทีนี้นี่โยมทำลงตัวมากเลยคือแม้แต่ว่าเรื่องศาสนาปีที่นี่พอพระเทศโยมเทศพระคือมันจะไม่มีอาการแบบนะกุ๊กกุ๊กกักกักนะไม่กุ๊กกุ๊กกักกักแล้วก็มันลงตัวนะลงตัวเดี๋ยวโยมก็ได้มีส่วนรวมโยมก็ได้มารวมสวดมนต์อย่างน้อยๆก็เป็นการฝึกการซ้อม ได้หลายอย่างได้หลายอย่างเดี๋ยวก็ต่อเดี๋ยวก็รับประทานอาหารนะโยมนะรับประทานอาหารอาหารน่าจะมีหมาก พระ
ได้อาบัติเล็กน้อยอาบัติเล็กน้อยเดียวถ้ามีพระแล้วก็ คอยแสดงอาบัติขึ้นพอท้ายที่สุดนี่อายุจนเป็น เสียชีวิตไม่ได้แสดงอาบัติคืนแต่จิตมันเป็นตัวสุดท้ายที่ไประลึกถึงอาบัติที่ตัวเองทำให้เกิดความเศร้าหมองเรียกว่า ก็ภาษาบาลีก็ว่าจิตเตสังกิริเตทุกขติปฏิกังขาถ้าจิตเศร้าหมองดวงสุดท้ายนี่ไปเกิดทุกขติ อาจิตเตสังกลิเตสุขติปฏิกังขาถ้าว่าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปเกิดในที่สุขติ เพราะฉะนั้นพญานาคตนนี้ไปเกิด หลังจากพระเจ้าวิปัสสีนี่ สิ้นไปแล้ว ก็เรียกว่าไปตกนรกอยู่20,000 ปีไม่ใช่น้อยนะอาบัติข้อเดียวที่ว่าทำนี่ไม่ได้ทำคืนทีนี้พอมาเกิดเป็นพญานาคนี่ ก็ศรัทธาอยู่ในพระพุทธศาสนาศรัทธาก็ในครั้งสมัยพุทธกาลในเบื้องต้นนี่นาคนี่มีความศรัทธา มีความศรัทธาแล้วก็ มามีฤทธิ์นาคนี่มีฤทธิ์ก็ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์แล้วก็ มาบวช พอมาบวชเสร็จนี่นะ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ พวกเราได้ สวด บทสวดพร้อมกันกับเปิดหน้า32พี่น้องหลายคนอาจจะมากันเลย อิติปิโส ภะคะวา
หนังมุดอยู่วันนี้ที่วัดองค์ขึ้นได้ไม่มวนเป็นก้น บางองค์ก็ตั้งนะโมได้ต้องจบ บางคนก็ตั้งซี่อะไรอยากขึ้นสุบาทิตไม่ถูก บางคนนี่ก็พูดเก่ง กับหนังพูดอย่างนี้แต่พอให้ขึ้นธรรมะนี่ สั้นเหมือนธรรมะอีพังนะก็มีนะบางองค์นี่ไม่เก่งในเรื่องที่จะไปขึ้นแสดงธรรม แต่บางองค์นี่โยมอย่าตกไปที่กุฏินะอย่าเพ้อเดินก้าวไปที่กุฏิหนังแรกวันกลางวันนี่ไม่ได้ยกขึ้นเลยนะทุกใจ บางองค์นี่เก่งในการสนทนาสนทนาถามตอบ เก่งหลายรูปแบบแต่ว่ามันแห่เหมือนกันไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นเอกทัคคะในเรื่องของความสามารถเหมือนโยมบางคนเนี่ย โยมถ้าว่าโยมว่าเองกับเพื่อนนี่สวดอยู่ที่บ้านสวดอิติปิโสสวดชินบัญชรสวด ร้องแต่พอให้เป็นหัวหน้าช่วยไม่ก็ตึง หาอุ้มไปก็ได้ขึ้นก่อนขึ้นล่างอ่ะไปไม่ถูกอ่ะหรือว่าบางคนนี่ก็พูด ร้องเพลงนี่ถ้าจับไม่แล้วร้องคาราโอเกะเลยเพื่อนจะมาชิงไม่วิทย์ร้องได้ถูกเพลงให้ดนตรีขึ้นมาแต่ถ้ามาพูดไม่ได้ มันก็แล้วแต่ความสามารถซึ่งเพราะฉะนั้นนี่ในความแข็งเจ้าโพทางนิยม บางอย่างมันเอามาใช้แทนกันได้แต่ว่า ความเหมาะสมในบางเรื่องนี้เมื่อเราเอากว้านมาตอกอาบูนี่ถ้ามาตอกได้มาโยมมันมีกว้านบางคนนี่ถ้าไปในงานศพในงานพิธีต่างๆนี่ให้เป็น เจ้าพิธีศาสนาพิธีนับไหว้พระรับศีลอะไรได้ทุกอย่างแต่ให้ก็ไปรู้